ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานและเป็นมิ่งขวัญของประเทศไทยชาวไทยทุกคนตลอดกาลนานด้วยค่ะ
โปเตโต้ชมมันคว้าป๋อมโนสแตมรับเชิญส่วนถึงไหนถึงกันคนสนเป่ามัดมีโตโน่ฤทธิ์เรียกเสียงกรี๊ดแจ้งข่าวป่วยหนักฉีดยาลุยงาน
ขอบคุณสำหรับทุกๆคนแล้วกันที่คอยเป็นห่วงกันจะพยายามรักษาสุขภาพครับแล้วก็รับรองว่าตอนนี้เนี่ยกำลังดีขึ้นแล้วก็หายทันคอนเสิร์ตแน่นอน
ส่วนพี่เอสุภชัยมาเชียร์เคลียร์คดีเกาเหลาปูไปยาแล้ว
รักน้องปูนะทุกอย่างที่พูดไปเพราะรักน้องปูตลอด
น้องไปวันไหน
อีก5 วันโกแล้วไอ้เนี้ยครับผม
ฝากบุกลุกฟ้าสยบเกาเหลาแง้มข่าวเศรษฐีระยองจีบ
ก็มีคุยค่ะมีคุยบ้างภาคอื่นเนี่ยน้อยใจจังหวัดอื่นเนี่ยน้อยใจโสดแล้วนี่คนเลือกได้ขอเลือกนิดนึง
ส่วนบุ๋มติ๊งโน้ตดีดาขายแพ็คคู่ค่ะ
พี่บุ๋มเป็นเจดันอีกแล้วงานนี้
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะเห็นติ๊งโน้ตเดินเดี่ยวก็เลยให้เป็นคู่เดินแบบดีกว่า
มาโกโตะบุกไทยโชว์จุ๊บบนคอนเสิร์ตส่วนดีเจชาโดก็มามีปีเตอร์เชียร์พร้อมลุยละครใหม่คู่ชมพู่
หนังภาพยนตร์นี่เล่นกับอ้ำพัชราภา
เอาจริงหรือเปล่า
เดือนหน้าที่ถ่ายละครนี่กับชมพู่ตัวแม่สองคนเจอตัวพ่อตัวพ่อครับ
ฝากทาทายังเชิดใส่โซนี่ทำอัลบั้มเองโปรโมทเอง
คือเป็นการทำงานด้วยตัวเองแล้วซิงเกิลใหม่ล่าสุดของทาทานะคะ Let's Play ตอนนี้ feedback ก็ดีมากก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆนะคะที่ให้การสนับสนุนอย่างดีนะคะ
ส่วนป๊อกตักติดหนังเลื่อนแต่งปีหน้าค่ะ
อาจจะมีข่าวดีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องของการแต่งจริงๆอาจจะมีการเลื่อนไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่า
ถ้าเลิกแต่งต้องรอ
สักนิดนึง
G20 ชวนน้องใหม่ถ่าย MV เซ็กซี่ไม่สนนิวเคลียร์ส่วนโทนี่แมนนำทีมฟาดแข้งเคลียร์ข่าวเกลเวียงใส่ถอนหุ้นแล้ว
ก็ไม่ได้มีอะไรครับแล้วก็ยังทำงานด้วยกันได้แล้วก็ทำธุรกิจด้วยกันได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ
ส่วนบลูดับข่าวเมาส์หนีสามีเที่ยวเมืองนอกค่ะ
คงไม่หนีแล้วค่ะไปไหนก็ไปด้วยกันแล้วว่าคือพอแต่งงานกันแล้วเราก็ไม่อยากห่างกันแล้วค่ะเราก็คุยกันไว้ว่าเราก็ไม่อยากห่างกัน
วง Friday เปิดอัลบั้มใหม่ส่วนชาคิดวุ้นเส้นยันไม่อยู่ก่อนแต่งลุ้นเล่นละครด้วยกัน
ก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อวุ้นเล่นด้วยเนี่ยมันก็เป็นความบังเอิญมากกว่า
ก็เขินจริงค่ะก็ไม่รู้ว่าพอไปเล่นแล้วมันจะแบบว่า กลัวจะเป็นอย่างนั้น
สิ่งที่เราทำทุกอย่างก็ถูกต้องก็ไม่ได้มีอะไรไม่ดี
ก็ไม่ได้วัยรุ่นกันแล้วอะค่ะทำอะไรมันก็ไม่ออกนอกลู่นอกทางอยู่แล้ว
ฝากแพทโต้ข่าวกระแส drop ช่องเคลียร์เป็นนางร้าย
ถ้ามองกันดีๆมันก็เป็นแค่นางเอกที่ร้ายอย่างที่บอกผู้ใหญ่ก็ยังไปให้เป็นนางเอกเหมือนเป็นอีก part นึงอะไรเงี้ย
ตบท้ายแอปเปิลโชว์หวานเชียร์เต้นลง YouTube แก้มโตเป็นแม่สื่อให้ค่ะ
โอ้ยมันไม่ใช่เลยเราอะไปกับคู่นี้บ่อย
จริงๆก็เป็นพี่น้องกันธรรมดาค่ะ
ประสบภัยพิบัติครั้งใหญ่หลวงอีกระลอกแล้วล่ะค่ะสำหรับพี่น้องชาวไทยของเราที่ตอนนี้กำลังเดือดร้อนกับอุทกภัยที่เกิดขึ้น
ดีใจค่ะที่ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องตรงนี้ไม่นิ่งดูดายค่ะ
ดีใจที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาให้ความสุขพี่น้องที่เดือดร้อน
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ด้วยอาหารด้วยแล้วก็จำนวนเงินที่เหล่าดาราช่วยบริจาคมา
แต่พี่น้องชาวไทยร่วมแผ่นดินก็ไม่นิ่งเฉยร่วมมือร่วมแรงร่วมใจประสานเป็นหนึ่งเดียวร่วมกันช่วยเหลือกันและกันอย่างเต็มกำลังเลยล่ะค่ะ
ผมก็ได้มีโอกาสบริจาคเราก็ช่วยๆกันครับไม่สามารถปลีกคิวไปได้ครับก็ขอให้ทุกคนอดทนไว้แล้วกันนะครับ
คนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วแล้วพี่น้องในวงการบันเทิงถ้าช่วยอะไรได้ก็เต็มที่กันอยู่แล้ว
อยากให้คนที่ประสบอุทกภัยตอนนี้ก็อดทนนิดนึงเนาะพยายามแบบช่วยเหลือเต็มที่นะคะ
ถ้าเรารักกันช่วยเหลือกันนะคะอะไรก็แก้ปัญหาได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะ
ยังไงทีวีพูไลฟ์ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งไปถึงพี่น้องชาวไทยในทุกภูมิภาคที่ประสบภัยขอให้มีกำลังใจที่แข็งแกร่งเข้าไว้นะคะ